สวัสดีครับทุกคนผมมอสนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำน้ำหอม 10 น้ำหอมผู้หญิงที่ได้กลิ่นแล้วต้องหันครับ จะมีตัวไหนกันบ้างมารอชมกันครับ มาที่ตัวแรกเลยครับกับน้ำหอมผู้หญิงนะฮะนี่นะครับ Narciso Rodriguez For Her นั่นเองนะครับ ดูจากสีของเขาก็นะมีความแบบ นุ่มละมุนนะครับ ซึ่งเนื้อกลิ่นก็ตามสีของขวดเลยนะกลิ่นเขาให้ความแบบว่ามีความสะอาดละมุน แล้วก็มีความหรูหรานะครับ เป็นกลิ่นที่หวานอ่อนๆ ไม่ได้หวานเลี่ยนหรือว่าแรงจนเกินไปนะครับ สามารถที่แบบใช้ออกงานหรือทำงานใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปได้เลยนะครับ ส่วน โน้ตของกลิ่นหลักๆนะครับ ก็จะมีแอปเปิลแล้วก็มีดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็ amber musk แล้วก็ sandalwood นะครับ ก็จะเป็นกลิ่นที่ให้ความสะอาดหรูหราอยู่ในตัวนะครับ ต่อไปครับตัวที่ 2 ของเรานะครับ นี่เลย Armani Sì Passion นะครับ จาก Giorgio Armani นั่นเองนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ส่วนตัวผมเนี่ยแบบ โคตรปลื้มอ่ะปลื้มจริงเลยนะโคตรรักเลยนะตัวนี้ ถือว่าเป็นน้ำหอมผู้หญิงที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับมีความพิเศษอยู่ในตัวกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยเหมือนใครด้วยนะครับกลิ่นให้ความที่เป็นสาวสวยที่ดูเงียบๆนะครับ ดูแบบยิ้มเก่งนะฮะเป็นที่สนใจของหนุ่มๆ แล้วก็หรูแพงอยู่ในตัวอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนโน้ตของกลิ่นนะครับ ก็มี Black Gardenia ลูกแพรแล้วก็ pink pepper นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกดอก jasmine นะครับ หรือว่าดอกมะลิแล้วก็เป็นพวกดอกกุหลาบ ต่อมาก็จะมีฐานของกลิ่นเป็น sandalwood ครับ แล้วก็วานิลานะครับ ซึ่งมันทำให้กลิ่นเนี่ยมีความแบบ พิเศษเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครมากๆเลยตัวนี้นะครับผมรักมากๆสำหรับตัวที่ 2 ครับ Giorgio Armani Sì Passion นะครับ ต่อไปครับตัวที่ 3 ของเรานะครับ นี่เลยฮะจากบ้าน Lancôme นะครับ Miracle Lancôme นั่นเองครับ ใครๆก็น่าจะรู้จักดีนะ เพราะว่าถือว่าเป็นน้ำหอมที่ขายดีที่สุดในบ้านของ Lancôme เลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะตัวไหนออกมาเนี่ย ตัวเนี้ยขายดีที่สุดแล้วนะครับ ก็กลิ่นของเขานะครับ มันให้ความที่แบบว่า สดชื่นอะสดชื่นแบบดอกไม้บวกกับ ผลไม้นะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ มีความสบายบวกกับ ทางการนิดๆ คือจะไม่ได้แบบว่าทางการจนเกินไป หรือว่าสบายจนเกินไป จึงสามารถที่จะใช้ได้ทั่วไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืน ใช้ไปทำอะไร everyday thing ทุกอย่างนะครับ อันนี้ผมชอบมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันติดทนดีมากๆนะครับ แล้วกลิ่นก็ให้ความรู้สึกแบบดมแล้วแบบชวนยิ้มอ่ะ ชวนแบบ ผู้หญิงคนนี้สวยมากเลยอ่ะดูเขาแล้วดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ชอบตัวนี้มากๆนะครับ ก็โน้ตกลิ่นของเขานะครับ หลักๆนะฮะ ก็จะมีดอกฟินิเซียครับผมแล้วก็จะเป็น ลิ้นจี่นะครับแล้วก็ตามมาด้วยดอกจัสมินหรือว่าดอกมะลินะครับแล้วก็มีขิงที่ทำให้ดูออกแบบเผ็ดๆนิดๆนะฮะดูเซ็กซี่ด้วยเบาๆมี amber musk นะครับที่เป็นกลิ่นฐานที่ทำให้กลิ่นเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นนะครับดูหนักแน่นไม่ได้เบาสบายจนเกินไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่แฟนผมเนี่ยชอบใช้นะครับแล้วผมก็ชอบให้แฟนเนี่ยใช้ประจำเลยเพราะว่ามันหอมมากอ่ะอยากจะได้กลิ่นอย่างเงี้ยจากสาวๆเป็นกลิ่นที่ผมรักมากเลยตัวนี้นะก็ตัวที่3ครับผมจาก Lancôme Miracle นั่นเอง มาถึงตัวที่4ครับผมสำหรับน้ำหอมผู้หญิงที่ได้กลิ่นแล้วจะต้องหันเลยนะฮะก็มาจากบ้าน YSL ของเรานะครับก็คือนี่เลย Yves Saint Black Opium นะครับเป็นตัว EDP นั่นเองนะครับตัวนี้ให้กลิ่นที่ มีความหวานแบบเย้ายวนชวนแบบหน้าเข้าไปแบบ ขอกัดสักทีถึงอะไรอย่างเงี้ยคือกลิ่นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะกลิ่นเนี่ยจะมีเป็นพวกกาแฟนะครับกาแฟบวกกับวานิลานะฮะแล้วก็มีดอกไม้เข้ามามันทำให้แบบดูจะออกสดชื่นก็ไม่สดชื่นอ่ะจะออกแบบ หวานเลี่ยนก็ไม่ใช่อ่ะมันเป็นแบบ กึ่งๆอะครับให้กลิ่นที่ดูมีความแบบแน่นๆหน่อยนะฮะก็ อาจจะใช้ยากนิดนึงคงจะใช้กลางวันเนี่ยยากนะครับส่วนมากผมว่าต้องใช้กลางคืนเที่ยวผับเที่ยวบาร์อะไรเงี้ยเหมาะมากนะครับหรือว่าถ้าอยากจะใช้ กลางวันอาจจะต้องแบบอยู่ในที่อากาศเย็นหรือว่าไปเดินห้างอะไรประมาณนี้โอเคอยู่แต่ก็ต้องคุมจำนวนการฉีดของเราให้ดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่ากลิ่นค่อนข้างที่จะแรงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ติดทนแบบสุดๆเลย ก็แนะนำเลยสำหรับตัวที่4นะฮะ YSL Yves Saint Laurent นะครับ Black Opium นั่นเองมาถึงตัวที่5ครับจากบ้าน Chanel นี่เลยฮะ Coco Mademoiselle นั่นเองนะครับเป็นตัว EDP นะฮะก็อย่างที่ใครๆน่าจะรู้จักกันดีนะครับว่าเนี่ยคือ มาดามแบบหรูหราไฮโซ ดูผู้ดีนะฮะดูมีค่าดูเลิศเลอนะฮะก็กลิ่นของเขาก็ให้ความที่แบบโอ้โหนี่มันผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรีสวยๆนะฮะดูคุณนาย หรูหราสง่าอะไรอย่างนั้นเลยอะนึกภาพแบบนั้นเลยจริงๆนะครับก็เป็นกลิ่นที่ ให้ความหวานนะฮะแต่หวานเนี่ยไม่ได้เลี่ยนจนเกินไปนะหวานในโทนเย็นๆสำหรับโน้ตกลิ่นหลักๆของเขานะครับก็จะมีส้มแล้วก็มะกรูดนะครับแล้วก็จะเป็นดอกมะลิ ดอกกุหลาบนะครับแล้วก็จะเป็นพวก patchouli แล้วก็เป็นหญ้าแฝกแล้วก็วานิลานะครับกลิ่นก็เลยให้ความรู้สึกที่แบบว่าหรูหรานะครับแล้วก็มีความ สดชื่นโทนเย็นๆอยู่ในตัวนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมที่แบบได้กลิ่นแล้วมันต้องหันจริงอ่ะเพราะกลิ่นของเขาแบบมีความหรูหราแบบสุดๆเลยนะครับกลิ่นท้ายๆเนี่ยก็จะออกแป้งๆนะครับตามสไตล์บ้านชาแนลอยู่แล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นน้ำหอมอีกหนึ่งตัวที่ได้รับความนิยมนะครับในหมู่สาวๆกันเลยนะฮะก็แนะนำเลยครับผม Coco Mademoiselle EDP นี่ต่อไปครับผมตัวที่ 6 กันเลยนะครับจากบ้าน Burberry ครับผมนี่เลยฮะ My Burberry รุ่น Blush นั่นเองนะครับจริงๆแล้วจะมี My Burberry ตัว EDP นะครับที่เป็นตัว Original นะครับก็ตัวนี้เป็นรุ่นที่ออกใหม่นะครับ กลิ่นเนี่ยจะเหมือนกับตัว My Burberry EDP นะครับแต่ว่าจะให้ความที่แบบดูเด็กลงนะฮะแล้วก็มีความหวานความสดใสเข้าไปนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ Burberry ทำออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้กับตัว EDP เลยนะครับเรื่องกลิ่นของเขานะครับกลิ่นของเขาก็มีสไตล์ที่โดดเด่นนะครับเป็นสไตล์แบบผู้ดีอังกฤษสาวอังกฤษลอนดอนอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็น กลิ่นที่ให้ความรู้สึกที่แบบว่า สดชื่นนะฮะบวกกับดอกไม้ละมุนละมุนนะหวานๆแต่ก็ไม่ได้หวานแบบเลี่ยนจนเกินไปนะครับก็สามารถที่จะใช้ทำงานออกงานได้นะครับโน้ตกลิ่นหลักๆของเขานะครับก็จะประกอบไปด้วยเลมอนนะครับแล้วก็มีทับทิมแอปเปิลนะครับแล้วก็ดอกกุหลาบดอกมะลินะฮะแล้วก็ยังมีดอกไม้อีกชนิดอื่นอีกมากมายนะครับก็เลยให้กลิ่นที่แบบดูแบบว่าเด็กๆไม่ได้แก่นะครับแล้วก็ดูไม่ได้เด็กจนเกินไปนะครับก็ถ้าให้ดีเนี่ยอายุ 20 ขึ้นไปใช้ได้นะครับกำลังดีก็แนะนำเลยครับสำหรับสาวๆที่หาน้ำหอมที่ใช้ออกงานทำงานนะครับแล้วก็ไปออกเดทอะไรอย่างเงี้ย หวานๆหน่อยนะครับ My Burberry Blush ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยนะครับ แนะนำครับสำหรับตัวที่ 6 My Burberry Blush มาถึงตัวที่ 7 นะครับกับบ้าน Giorgio Armani ครับ Acqua di Gioia นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ของสาวๆนะครับตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผม ไปดมที่เคาน์เตอร์นะครับแล้วแบบ คือแม่งหอมว่ะจนแบบผมนึกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องซื้อมาแน่นอนตัวเนี้ยยังไงก็ไม่พลาดนะครับ เพราะว่ามันหอมจริงๆแล้วก็เป็นที่ คือฮาในรีวิวต่างประเทศมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นที่ให้ความแบบสดชื่น fresh นะครับสะอาดนะฮะหวานนิดๆผมนึกถึง พวก น้ำยาสระผมอะอะไรอย่างนั้นอะแต่ว่ามันเป็นน้ำยาสระผมที่แบบดูหรูนะดูแบบดูไม่ธรรมดาดูมีอะไรอะเหมาะกับใช้หน้าร้อนมากๆนะครับแล้วก็ใช้ได้ทั่วไปนะกลางวัน outdoor อะไรเงี้ยใช้ได้นะครับผมว่าโอเคเลยกลางคืนก็โอเคดีเลยแหละ โน้ตกลิ่นหลักๆของเขานะครับก็จะประกอบด้วยเลมอนนะครับส้มแมนดารินนะครับแล้วก็เกรปฟรุตนะครับแล้วก็จะมีดอก jasmine นะครับแล้วก็เป็นพวก sandalwood musk แล้วก็ sugar นะครับน้ำตาลนั่นเองนะฮะ ถือว่าเป็นน้ำหอมผู้หญิงอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้ง่ายนะครับแล้วก็เข้าถึงได้แบบง่ายๆเลยดมดมแล้วหอมไม่ต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็แนะนำเลยครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผู้หญิงเนี่ยใช้และผู้ชายผมเนี่ยต้องหันแน่ๆนะฮะ Giorgio Armani Acqua di Gioia นั่นเองนะครับแนะนำครับตัวที่ 7สำหรับตัวที่ 8 ครับผมมานี่เลยนะฮะ Lanvin นั่นเองโอ้โหรูปขวดก็เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆกลมๆแบบนี้นะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะกลิ่นนะครับให้ความสะอาด fresh ออกเปรี้ยวๆนะครับเหมือนแบบผลไม้แบบซ่าๆอะไรอย่างนั้นเลยอะนะครับกลิ่น มีความแบบหรูหราด้วยนะไม่ได้แบบว่าสะอาด fresh ทั่วไปนะครับ กลิ่นเนี้ยผมเคยแบบได้กลิ่นจากฝรั่ง ฝรั่งบน BTS เนี่ยกลิ่นนี้เลยคือแบบผมเดินตามขึ้นบันไดตามฝรั่งนะครับผู้หญิงเป็นฝรั่งผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาก็น่าจะอายุประมาณ20ถึง25ประมาณเนี้ยดูไม่แก่มากนะครับกลิ่นเนี้ยผมจำได้เลยว่าคือ Lanvin นะครับคือกับลุคฝรั่งวันนั้นอ่ะมันเข้ากันมากเขาดูแบบ สดใสน่ารักนะครับก็เหมาะกับผู้หญิงที่แบบว่าวัย20ต้นๆขึ้นไปนะครับดูสดใสน่ารักใส่กระโปรงอะไรเงี้ยเหมาะกับน้ำหอมตัวนี้มากนะครับก็สำหรับโน้ตกลิ่นของเขานะครับก็จะมีเป็นแอปเปิลดอก peony นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของชานะครับที่แบบมันทำให้ดูแบบสะอาดสดชื่นนะครับรู้สึกสบายปลอดโปร่งนะฮะแล้วก็จะมีกลิ่นของ amber sandalwood musk นะครับมานิดๆหน่อยๆนะครับให้ดูกลิ่นมันดูแบบมีความหรูนะครับ อีกหนึ่งตัวที่แบบว่า คนนิยมนะฮะ Lanvin ลองดูนะครับผม ต่อไปนะครับตัวที่ 9 กันเลยนะครับน่าจะรู้จักกันดีครับกับแบรนด์ Dior แบรนด์นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วครับที่สาวๆจะต้องใช้กันนะครับนั่นก็คือ Miss Dior Blooming Bouquet นั่นเองนะครับก็เป็นตัวเด็ดตัวดังของบ้าน Dior Christian Dior กันเลยนะฮะ กลิ่นก็นะครับให้ความแบบหรูหราแบบ หรูจริงๆอ่ะหรูแบบคุณหนูนึกถึงผู้หญิงที่แบบใส่กระโปรงชุดสีขาวหรือสีชมพูนะครับที่แบบ ดูหรูดูแพงนะฮะกลิ่นให้ความสะอาดนะครับแล้วก็มีความหวานน้อยๆปนกับความเปรี้ยวนะครับจึงทำให้กลิ่นนะครับดูแบบว่าดูคุณหนูดูแบบ น่าทนุถนอมดูละมุนอะไรอย่างเงี้ย นะครับสำหรับโน้ตหลักๆของกลิ่นนะครับก็จะประกอบไปด้วยส้มแมนดารินนะครับแล้วก็ แอปเปิลแล้วก็ pink peony แล้วก็มัชนั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่แบบผมชอบเลยนะครับชอบมากๆแต่ว่าเสียอย่างเดียวครับคือมันจะติดไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถ้าใครใช้แล้วติดทนเนี่ยเข้ากับผิวคุณเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ หอมจริงๆอะผมชอบมากตัวนี้นะครับผมรักรักรักเลยนะฮะยังไงก็ใครที่อยากลองก็ลองไปดมดูกันได้นะครับเป็นกลิ่นที่พิเศษจริงผมชอบมาก ลองดูครับ Miss Dior Blooming Bouquet สำหรับตัวที่10นะครับนี่เลยฮะ Daisy Marc Jacobs นั่นเองนะครับเป็นตัวโด่งดังนะครับจากบ้าน Marc Jacobs เลยนะครับดูนะฮะ ดูรูปขวดนะครับดอกไม้อย่างนี้นะกลิ่นก็แนวขวดเลยครับเป็นแบบดอกไม้มาเป็นทุ่งอะไรอย่างนี้เลยนะก็ให้กลิ่นที่ กลิ่นเนี่ย บอกตรงนะผมได้กลิ่นเขาครั้งแรกอ่ะผมนึกไปถึงลองกองเว้ย <laughs> คือแบบเหมือนเราแบบกำลังแกะเปลือกลองกองอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันเหม็นนะมันหอมนะครับกลิ่นก็ให้ความรู้สึกแบบเปรี้ยวเปรี้ยวแบบเปรี้ยวหวานหวานพอดีพอดีนะครับกลมกล่อมกับเปรี้ยวเลยพูดเสมือนอาหารเลย <laughs> นะฮะกลิ่นก็ให้ความ fresh นะครับ fresh สดชื่นนะครับแล้วก็มีความสดใสอยู่ในตัวส่วนโน้ตหลักๆของเขานะครับก็จะประกอบไปด้วย fruity note นะครับหรือว่าเป็นแบบพวกผลไม้รวมนะครับแล้วก็จะมีเกรปฟรุตแล้วก็ดอกไวโอเลต แล้วก็จะมีดอก jasmine นะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยพวก woody note นะครับมัชแล้วก็วานิลาเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้กลิ่นดูหวานขึ้นมานิดนึงนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีของบ้าน Marc Jacobs เลยครับแล้วก็เป็นที่รู้จักของสาวๆทั่วไปนะครับก็แนะนำเลยครับสำหรับตัวที่ 10ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ10น้ำหอมของสาวๆที่ได้กลิ่นแล้วต้องหันหลังนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยจะมีอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็ใครที่อยากจะให้ผมทำคลิปอะไรนะครับก็ลองแนะนำเข้ามาได้นะครับถ้าชื่นชอบไงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ